การแก้ปัญหาไฟตกในพื้นที่ห่างไกลสำหรับรีสอร์ทเพราะว่าแอร์เปิดไม่ได้แอร์เปิดไม่ได้ก็แข่งขันทางธุรกิจไม่ได้นักท่องเที่ยวก็ไม่มาไปเลือกรีสอร์ทอื่นรีสอร์ทที่อยู่ก่อนถึงก่อนแล้วก็เปิดแอร์ได้แล้วก็ขับรถมากินข้าวอย่างนั้นดีกว่าไหมก็ทำให้เจ้าของรีสอร์ท คิดหนักเลยครับว่า เราจะแก้ปัญหาสำหรับรีสอร์ทตัวเองโดยที่ให้แอร์เนี่ยเปิดได้ดีกว่าไหมเพราะว่าสายไฟเนี่ยเส้นเล็กจริงๆครับที่เดินมา ถึงรีสอร์ท คุณต้องเข้าใจก่อนว่าป่าชายเลนเนี่ยไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ในเมืองป่าชายเลนจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำกร่อยก็คือเป็นพื้นดินนะครับแล้วก็ใกล้จะออกไปทะเลแล้ว ก็ทำให้ สายไฟที่เดินไปเนี่ยที่ลัดนะครับเดินให้กับประชาชนหรือว่าเดินให้กับท้องถิ่นตรงนั้นเนี่ยมีสายเส้นเล็กเพราะว่าเป็นพื้นที่ห่างไกล คราวนี้พอสายไฟเส้นเล็กก็จะทำให้ มีปัญหาในเรื่องของไฟตก เพราะอะไรสายไฟเส้นเล็กไฟก็เดินลำบาก เมื่อมีการใช้งานมากๆไฟเดินลำบากก็จะเกิดปัญหาไฟตก การแก้ปัญหา ท่านเจ้าของรีสอร์ทพยายามที่จะ ดึงลูกค้ามา อยากให้เปิดแอร์ได้ก็เดินสายไฟเส้นใหญ่ขนาด50ตารางมิลลิเมตรหรือว่า50 square มิล จินตนาการดูเนี่ยก็เส้นขนาดนิ้วโป้งของเรานั่นแหละนะครับก็คือต้องรวมเนื้อทองแดงข้างในแล้วก็มี shield มีวัสดุห่อหุ้มมีฉนวนเพื่อความปลอดภัยอะไรต่างๆรวมแล้วเนี่ยเส้นขนาดนิ้วโป้งเลย เส้นขนาดเท่านี้ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยต้องมา ปรึกษา Dr. Green นะครับ Dr. Green เราก็มาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของไฟตก ทำให้แอร์เนี่ยใช้งานได้ ปกติ เมื่อลูกค้าเข้ามา ก็ รีวิวกัน ก็มีการบอกต่อว่าที่นี่เนี่ยอยู่ติด ป่าชายเลนตอนกลางคืนนอนพักแอร์สบายอาหารก็อร่อย ก็เลยเป็นที่มาว่า ปัญหาถูกแก้ธุรกิจดีขึ้นท่านเจ้าของรีสอร์ท happy นักท่องเที่ยวก็ happy ได้อยู่ใน แอร์เย็นฉ่ำสบายๆหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันเที่ยวก็ได้พักผ่อนเต็มที่นอนกินอิ่มนอนหลับสบาย ก็เลยเป็น เคสเนี้ยครับมาแชร์กันแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าสถานการณ์หลังจากที่ติดเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าแล้วเนี่ยเป็นยังไงความท้าทายไฟเข้าไฟออกไฟเข้าไฟออกปรับยังไงตื่นเต้นมากๆเลยผมจับ นะครับเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปจับให้ดูว่าเนี่ยไฟเข้าไฟออกจริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็สถานการณ์ดีขึ้นนะครับเปิดแอร์ได้อะไรได้ลูกค้า happy ท่านเจ้าของรีสอร์ท happy เดี๋ยวพาไปดูครับ และนี่ก็เป็นสเปคของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ใช้ในการแก้ปัญหาสำหรับรีสอร์ทนี้ทั้งหมดนะครับก็คือประกอบด้วยทั้งแอร์เนี่ยหลายเครื่องเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าหลอดไฟทีวีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสเปค 20K 20K นะครับให้กระแส 86.95 แอมป์ไม่ลดนะครับไม่ลดแล้วก็ไฟเนี่ยจ่ายนิ่งบวกลบ 1% เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้ไฟตก 156 157 โวลต์นะครับอันนี้คือไฟเข้าที่ตก ไฟออกเนี่ยนะครับไฟออกผลิตอยู่ที่220 221 220ถึง221คือไฟออก แล้วก็ไฟตกนะครับอันนี้ต้องใช้นิ้วนะครับกดดูนะครับที่หน้าแผงควบคุมซึ่งอันเนี้ยคือไฟเข้า200ไฟเข้าเนี่ย156 157ไม่มีความผิดปกติอื่นนะครับแล้วก็ไฟออกเนี่ยจ่ายมาที่220 221 โวลต์เนี่ยนะครับซึ่งเวลาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ prime time เลยประมาณ 2 ทุ่ม 20 2 ทุ่มจะ 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย คนใช้ไฟฟ้าเยอะมากนะครับแถวนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็คือจะกลับเข้ามาบ้านนะครับเริ่มนั่งทานข้าวเย็นแล้วก็นั่งดูทีวีดูละครกันนะครับเดี๋ยวดูจากวิดีโอก็จะเห็นเวลานะครับซึ่งผมก็โชว์นาฬิกาให้ดูสดๆด้วยนะครับตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ไฟตก สถานการณ์ไฟตกคือไฟเข้าเนี่ยน้อยกว่า220 โวลต์ ไฟเข้าน้อยกว่า220 โวลต์เนี่ยในที่นี้คือรีสอร์ทที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่อยู่ที่ป่าชายเลนนะครับไฟตกอยู่ที่150 กว่าโวลต์เนี่ย เมื่อกี้ถ้าเกิดใครจำได้จะเห็นว่าเลขเนี่ยตกลงไปถึง151 152 โวลต์นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ประมาณ153เมื่อกี้สวิงลงไปอีก154นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องปรับแรงดันเครื่องนี้แก้ปัญหานะครับให้แอร์สามารถเปิดได้ปกติ เครื่องใช้ไฟฟ้าในรีสอร์ทนั้นเปิดได้ปกติทุกคนเลยนะครับทุกหลังทุกห้อง ผมได้ไป คุยกับ ลูกค้าด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ ไม่สามารถเอามา เผยแพร่ได้นะครับเพราะว่าเป็น ลูกค้านะครับเป็นเราก็ต้องเดินไปดูทุกห้องนะครับก็จะเห็นว่าไฟแอร์เปิดได้ฉ่ำทุกห้องเลย แอร์ 9,000 BTU เนี่ยเดินเข้าไปนะครับประมาณ2 ทุ่ม 23 นาที2 ทุ่ม 23 นาทีนะครับมีรีสอร์ทห้องเล็ก6ห้องนะครับห้อง VIP อีก3นะครับในห้อง VIP ก็มีแอร์ 12,000 BTU นะครับอย่างต่ำเนี่ยนะครับก็มี3เครื่องอันนี้เป็นห้องธรรมดานะครับก็คือ 9,000 BTU 9,000 BTU เนี่ยนะครับมีอย่างต่ำ6ห้องมีพัดลมอีกอ่ะ นะครับอันนี้คือห้องที่ผมอยู่เนี่ยก็เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมนะครับในช่วงที่ตอนที่ไฟตกนั่นแหละนะครับก็คือกลางคืนแล้วเนี่ยเห็นไหมก็คือไฟเนี่ยก็ยังปกติอยู่ไฟไม่มีหรี่ไม่มีกระพริบเพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายไฟออกมาเนี่ยอยู่ที่ 220 โวลต์บวกลบ 1% นะครับก็คือ 221 นะครับ 219 ก็ได้อย่างนี้ก็คือไฟเนี่ยที่สวิงเนี่ยแคบมากเลยก็คือจ่ายไฟนิ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์ ก็จะเห็นว่าแอร์เปิดปกตินะครับพัดลมเปิดปกตินะครับไฟก็เปิดปกติ อันเนี้ยเป็นจุดที่เป็นข้อดีของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยนะครับก็ใช้ได้อย่างปกติเลยเราเห็นว่าตอนนี้นะครับพอเวลาเนี่ยผ่าน2ทุ่มนะครับประมาณ 2 ทุ่มครึ่งไปแล้วนะครับอันนี้เราก็ยังถ่ายวิดีโอเก็บข้อมูลต่อนะครับเราก็จะเห็นว่า เมื่อกี้ตอนช่วงที่ไฟตก150โวลต์นะครับประมาณ150โวลต์กว่าๆเนี่ย ก็ยัง ทำให้รีสอร์ทเนี่ยผ่านพ้นระยะวิกฤตไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า ไม่ว่าไฟจะตกนะครับอยู่ที่150โวลต์ รีสอร์ทนั้นก็ยังทำงาน ยังจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ปกติ นะครับเนี่ยประมาณ3ทุ่มละ 2 ทุ่ม 51นะครับเกือบ3ทุ่มเนี่ย มันผ่านระยะวิกฤตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีสอร์ทนี้นะครับก็สรุปว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทำงานปกติแอร์เย็นฉ่ำนะครับพัดลมเปิดเย็นฉ่ำเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาพักเนี่ย หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็สบายนะครับสบายเลยสามารถที่จะนอนพักให้เย็นฉ่ำเปิดแอร์เปิดทีวีเปิดอะไรตู้เย็นนะครับใช้งานได้ปกติแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยนะครับลูกค้าก็ติดใจนะครับก็รีวิวกลับมานะครับมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นท่านเจ้าของรีสอร์ทก็ happy กับ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติของ Dr. Green เครื่องนี้นะครับที่สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของไฟตกได้นะครับ อยากแก้ปัญหาให้รีสอร์ทของคุณบ้านของคุณออฟฟิศของคุณหรือว่าโรงงานของคุณให้มีไฟฟ้าใช้ปกติแบบนี้เปิดแอร์ได้เย็นฉ่ำแบบนี้ติดต่อเราครับที่ทีมงาน Dr. Green ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 638 2229 092 638 2366 หรือ 092 638 2723 หรือว่า ไลน์ มาคุยกันครับที่ ไลน์ Official Account ครับที่ @drgreen ครับสะกดว่าเครื่องหมาย at sign นะครับ dr Dr ครับแล้วก็ green @drgreen แบบนี้ครับที่โชว์อยู่ที่หน้าจอของคุณนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Dr. Green นะครับกดติดตามกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ